มาดูกันครับว่าหลังจากที่ขนส่งกลับไปแล้ว พวกเราก็ต้องขั้นตอนต่อไปคือการตรวจนับสินค้าในกล่องสีเขียวครับ แล้วก็การนำสินค้าเข้าไปในห้องสต็อก แล้วก็จัดเรียงสินค้าครับ อยากจะรู้เหลือเกินครับ ว่าสินค้าที่เราสั่งไปได้มาหรือเปล่า แล้วก็สินค้าที่เราต้องการจะเอามาขายได้หรือเปล่าครับเนี่ย แต่มองดูผิวๆเผินๆนี่น่าจะไม่มีครับเนี่ย น้ำมันพืชน่าจะไม่ได้ยัดใส่ในกล่องหรอกครับผม ที่เขาตัดมาว่าได้เท่าไหร่นะ 12 ลัง 12 กล่อง สินค้าที่ว่า 12 ขวดเล็ก เจริญนะครับ สินค้าสั่งไปขวดใหญ่ 15 ลังครับ ได้มา 12 ขวดเล็ก <laughs> ไม่มีขวดใหญ่มาเลยครับผมเนาะ โอ้ ทำยังไงดีครับ ถึงเป็นอย่างนี้ ทำอย่างนี้เราจะขายอะไร จะเอายอดมาตรงไหนครับ สินค้าจำเป็นไม่มีให้ขาย นี่แหละครับคืองานเลยครับ คือของดีสำหรับพวกเราแล้วครับ คือข้อเสียของถูกดีนะฮะ อันนี้นะครับคือข้อเสียของถูกดี พูดตรงๆเลยครับผม ข้อเสียที่ไม่สามารถที่จะนำสินค้าที่ชุมชนต้องการมาขายให้เราได้ครับ ข้อเสียสินค้าที่ต้องการครับ เพราะว่าเราไม่มีสิทธิ์ที่จะสั่งสินค้าไปครับ ถึงสั่งไปก็ไม่ได้ครับ เพราะว่าสินค้าเขาไม่มีเนาะ นี่ครับ ข้อดีข้อเสีย ข้อเสียอย่างที่พูดออกมาตอนนี้คือ สินค้าไม่ได้อย่างที่เราคิด สินค้าไม่ได้อย่างที่เราต้องการ สินค้าไม่ได้อย่างที่เราต้องการจะนำมาขายให้ชุมชนพวกเราครับ นะฮะ คือสินค้าที่ขายดีในละแวกนี้ สินค้าที่ขายดีในชุมชนพวกเราไม่ได้มาครับ ไม่ตรงความต้องการของ partner ครับ นี่ฮะคือของจริงฮะที่เราคุยกันตรงๆครับ ข้อดีข้อเสียครับเนาะ ข้อดีก็คือสินค้าเต็ม สินค้าของเขาให้มา สินค้าที่มาบางทีก็ไม่ได้ขายครับ ตั้งแต่เปิดร้านมายังไม่ได้แตะต้องก็มีฮะ ยังไม่ได้ขายก็มี แต่สินค้าที่มาแล้วไม่เหลือเลยครับ มาถึงก็หมดก็คือยากครับ การดึงดูดลูกค้าก็ต้องคือมีสินค้าที่เขาต้องการครับ ลูกค้าถึงจะเข้ามาครับเนาะ เนี่ยฮะ แต่สินค้าที่ไม่มาแล้วไม่มีคนซื้อก็เยอะแยะเนี่ย สินค้าประเภทที่ว่ามาแล้วบางทีตั้งแต่เปิดร้านมายังไม่มีใครจับไปเลยก็มีครับ นี่ฮะ ขนมครับ น่ากินมากเลยครับ ต้องเปิดโรงนะฮะ ขนมอะไรแล้ว กินขนมอะไร ซื้อขนมแล้วครับ พูดไปก็หิวข้าวครับ ซื้อขนมกินก่อนครับ เดี๋ยวเอากาแฟด้วยแป๊บนึง อ้าว กาแฟหายไปแล้วครับเนี่ย ถ่ายยูทูบไปอยากกินข้าว กินขนมกับกาแฟครับ ซื้อครับ อุดหนุนครับผมเนาะ วันนี้บรรยากาศไม่ร้อนครับ จัดไปเรื่อยๆ ครับ จีจี้เตรียมตัวมาเต็มที่ครับวันนี้ เตรียมตัวมาลงสินค้าครับ กระตังจะมียุ่งหูสุดาบิ <laughs> นี่ฮะ นี่ครับ ข้อเสียของถูกดีมีมาตรฐานครับ ที่พวกเรามาพูดกันตรงนี้ครับ เพราะว่าพวกเราไม่ได้สินค้าอย่างที่เราสั่งครับ ออกอาการครับ หงุดหงิดครับผมเนาะ นะฮะ ได้มาอะไรก็ไม่รู้ครับนี่ ยังไม่รู้ด้านในมีอะไรมั่งครับเนาะ ยังไม่ได้จัดเรียงออกครับ แต่ที่เราเล็งกันนะคือ เราสั่งสินค้าไปครับที่ เท่าไหร่ ใบส่งสินค้าเท่าไหร่นะ 301 รายการเนาะ แต่ตัดมาเหลือเท่าไหร่
174
ตัดออกมาเหลือแค่ 174 รายการครับ คือผมเข้าใจว่าทางเจ้าหน้าที่จัดส่งใบสินค้านะ คือคิดให้เรามาที่ 301 รายการครับ พอส่งไปที่คลัง คลังตัดเหลืออยู่แค่ 174 เพราะมีของแค่นั้นครับ โอ้โห ตัดไปครึ่งต่อครึ่งครับ ใช่ไหม สินค้าความจำเป็นก็คือมันจะลิงก์เข้าไปที่ข้อมูลไปที่คลังกันเนาะ เจ้าหน้าที่ก็จะดูว่าข้อมูลของพวกเราว่าพวกเราน่ะต้องการสินค้าอะไร สินค้าอะไรที่ขายดี สินค้าอะไรที่ขายได้ในร้านร้านนี้เนาะ แต่พอส่งยอดใบสินค้าไปที่คลัง หรือไปที่คลังสินค้าที่จัดของส่งพวกเรา ตัดออกไปเหลือแค่ 174 รายการครับ ตัดเยอะเกิน อย่างนี้เราจะเอาอะไรขายครับ นี่ฮะ เสียงสะท้อนให้เห็นเลยครับ พวกเราอย่าอวยครับ พูดตรงๆ ครับเนาะ คือว่าดีก็ว่าดี ไม่ดีก็ว่าไม่ดีฮะเนาะ เผื่อท่านใดที่จะเข้ามาทำถูกดีมาตรฐานก็พิจารณาครับเนาะว่า แต่ผมว่าดีเนี่ย บางอย่างก็ดี บางอย่างก็ไม่ดีครับ แต่ว่าอาจจะเป็นแค่ช่วงระยะเวลาเวลาหนึ่งที่ปัญหาสินค้าเขาขาด แต่เราก็พูดตอนที่เขาขาดนี่แหละครับว่าดีไม่ดีเนาะ ได้ไม่ได้ก็คุยกันครับ ไม่ใช่ว่าเนี่ยคุยกันให้เห็นภาพว่าพวกเราไม่มีสินค้า ไม่มีสินค้าจะขาย จี้ จี้ ตรงนี้เราสามารถที่จะเอาอย่างอื่นวางได้ไหมใช่ปะ
ได้
เออ นะ เนี่ย เราต้อง เรารู้ว่าเราไม่ได้แล้วใช่ไหม วันนี้เรารู้ว่าสินค้าไม่มีมาแล้ว เชลฟ์นี้สามารถจะเปลี่ยนเป็นน้ำมันได้ ก็โอเคเนี่ย นี่ครับ ต้องปรับเปลี่ยนครับ เพราะว่าวันนี้เพิ่งวันอาทิตย์ วันจันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส พฤหัสจะมีสินค้าที่เราต้องการมาหรือเปล่า แล้วก็อย่าเอาอย่างอื่นมาวางขายก่อนครับเนาะ เนี่ย อย่าปล่อยให้เชลฟ์ว่างครับ อย่าปล่อยให้เชลฟ์ว่าง เพราะสินค้าเรามีเยอะแยะในห้องสต็อกครับผม นะ เราก็มาเล่าครับ ไม่ว่ากันเนาะ มาเล่ามาคุยเรื่องของสินค้าที่ไม่มา สินค้าที่ไม่ ส่งมาให้เราขายครับ สินค้าที่ไม่มีในคลังเนาะ ก็เป็นเรื่องของปกติ แต่เราก็คุยให้เป็นแบบออกแนวดราม่าครับ คุยให้แบบสนุก คุยให้แนวดราม่า คุยให้ดุเดือด คุยให้น่าฟังฮะ ทำคอนเทนต์ขึ้นมาครับเนาะ เนี่ย ใบอะไร เขาให้อะไรมาดู
มหกรรม 1 แถม 1
มหกรรม 1 แถม 1 จีจี้มีอะไรแถมมั่งรู้หรือยัง ยังไม่รู้ครับ น้องยังไม่รู้ครับว่าอะไรแถมมั่ง แต่ว่าเขามีมหกรรมเนาะ ช่วงโปรโมชั่นมหกรรมของถูกดีก็ข้อดีของถูกดีคืออย่างเงี้ย เมื่อวานก็ได้เห็นว่าสินค้าครับ ถ้าซื้อ 2 ชิ้นลดไปเป็น 10 บาทนะครับ ถือว่าลดเยอะมากครับเนาะ ถือว่าลดเยอะมากครับนะฮะ วันนี้ไม่มีใครช่วยเนาะ มีจีจี้กับจิ๊บจิ๊บครับ เนี่ย จิ๊บจิ๊บกับจีจี้ครับ วันนี้ทำหน้าที่สองคนครับ ร้านพวกเราก็จะอบอุ่นช่วงนี้แหละครับ ช่วงที่ฝนตก ช่วงที่อากาศหนาวครับ เข้าไปอยู่ด้านในไม่อยากออก เพราะว่าบรรยากาศมันดีเนาะ เนี่ย ขั้นตอนต่อไปก็คือการยกลังครับ ฉลาดไม่พอครับ ต้องแข็งแรงด้วยครับ ใช่ไหม เรียนสูงไม่พอครับ ต้องแข็งแรงด้วยครับ เนี่ย ไม่ใช่ว่าทำงานถูกดี ไม่ใช่ว่ามีแต่สมองครับ มีแต่หัวครับ ต้องแข็งแรงด้วยครับ ร่างกายต้องพร้อมครับ เพราะว่าลังหนักเหลือเกิน นี่ฮะ แต่น้องยกเหมือนแบบเบาๆ เลยครับ ทำหน้าตาไม่เหมือนหนักเลย นี่ฮะ <laughs> จริงๆ แล้วกัดฟันครับ จิ๊บบอกว่ากัดฟันเอานะ เนี่ยกัดฟันเอา นี่นะฮะ คือขั้นตอนของการลงสินค้าเสร็จ พวกเราก็ต้องมาทำหน้าที่ครับ ถือใบโพย หรือว่าใบสั่ง ใบส่งสินค้า แล้วก็มาตัด แล้วก็ต้องมาเรียงนะฮะ เช็คเสร็จก็ต้องมาวางไว้อีกที่หนึ่ง พอวางอีกที่หนึ่งเสร็จก็ต้องกลับเข้าไปเรียงข้างในอีก ไม่ใช่เรื่องง่ายครับ เป็นเรื่องที่ยากพอสมควร อ่ะ มาดูลังแรกของพวกเราครับว่าสินค้ามีอะไรมาบ้างเนาะ พามพาม ลังนี้เป็นลังขนมครับ สินค้าล็อตแรกครับ นี่ฮะ เป็นขนมครับผม เวเฟอร์ฮะ ถ้าอ่านไม่ผิดนะครับ ก็จะเป็นเวเฟอร์ครับ วันนี้อากาศไม่ร้อน พนักงานพวกเราก็ไม่ได้ซีเรียสเท่าไหร่ครับ จัดไปเรื่อยๆ นะ ช่วงนี้ก็ลูกค้าก็ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่ด้วยครับ นะ ที่ดูครึกครื้นเพราะว่าร้านเรา ลานพวกเราเป็นลานมันลานไม้ฮะ นี่ฮะ มีคนเข้ามาขายมันตลอดเวลา ทำให้มันดูครึกครื้นครับ นะฮะ เราก็ได้ลูกค้าจากตรงนี้ด้วยครับ ลูกค้าที่มาจากที่อื่น ลูกค้าที่มาจากต่างหมู่บ้าน ต่างตำบลครับ ที่อยู่ในละแวกประมาณรัศมี 10-20 กิโลก็มาขายมันสำปะหลังให้พวกเราครับ แล้วก็พอมาเบิกตังค์ตรงนี้ก็เห็นถูกดี ก็แวะซื้อครับผมเนาะ เห็นถูกดีก็แวะซื้อหาครับ ของพวกเราก็โชคดีครับตรงนี้สถานที่เราก็มีที่วางด้านข้างนี่ก็มีที่สะอาดสะอ้านที่จะปูเสื่อ นั่งเช็คแบบใจเย็นสบายๆครับอย่างที่แบบใจเย็นครับ เช็คสินค้า แบบมีความสุขครับนี่ฮะ เป็นอย่างนั้นไปเนาะ ก็ให้ดูบรรยากาศครับ ไม่รู้จะเล่าอะไรเนาะก็ถ่ายกันเองเนี่ยฮะถ่ายตอนลงสินค้าเสร็จก็มาถ่ายตอนเช็คสินค้าครับ อ้าวพลิกไปพลิกมาครับ พลิกจนมุ่นครับหาไม่เจอ บาร์โค้ดเยอะฮะโอ้โห อ้าวทำไมมันเยอะอย่างนี้ล่ะ นี่คืออะไรบาร์โค้ดเยอะเลยเอาไปแปะวะ โอ้โหครับ ดูครับ ต้องเป็นงานด้วยนะครับไม่เป็นงานนี่ลำบากเลยฮะ นี่ฮะ ถ้าอยู่คนเดียวเพราะอยู่ยากเลยครับ อยู่ง่ายขายทำได้ครับแต่ว่าจะยากเรื่องของการเช็คสินค้าการนำสินค้าเข้าไปจัดเรียงครับนี่ครับเป็นเหตุผลหนึ่งครับ ที่เขาบอกว่าทำถูกดีมีมาตรฐานต้องทำแบบครอบครัวนะ ถ้าให้แม่บ้านทำคนเดียวก็ตายครับผมตายอย่างเขียด นะฮะ ถ้าใครคิดบอกว่าจะเปิดร้านถูกดีให้เมียขายคนเดียวนี่คุณฆ่าเมียคุณชัดๆคุณฆ่าเมียคุณทางอ้อมครับ คุณไม่ได้เพราะคุณรักเมียนะใช่ไหมจิ๊บถ้าป้อมเปิดให้เนี่ยถือว่าป้อมฆ่าจิ๊บชัดๆ <laughs> ไม่ใช่ต้องการให้ฉันมีความสุข คุณต้องการกักฉันไว้ในที่ที่ออกไปไหนไม่ได้นี่ฮะเป็นอย่างนั้นนะครับผมเนาะ พวกเราก็พูดให้ฮาครับเนาะบางทีฟังแล้วก็อย่าไปซีเรียสอย่าไปโกรธ อย่าไปมีอารมณ์หรือว่าพูดออกมาว่าขี้คงขี้คุยไม่ครับเนาะพูดให้สนุกครับผมเนาะ ทำคลิปมาให้สนุกสนาน เนี่ย ผมว่าอยู่ยากนะครับถ้าอยู่คนเดียวอยู่ลำบากแน่นอนนะถ้าสินค้ามาลงอย่างเงี้ยอยู่ลำบากแต่ช่วงการขายไม่เท่าไหร่ครับแต่ว่าช่วงที่ลงสินค้าจัดเรียงสินค้าเข้าไปเนี่ยคือเป็นขั้นตอนที่เหนื่อย ขั้นตอนที่เหนื่อยสำหรับ ร้านถูกดีของพวกเราแน่นอน เนาะ ถ้าคุณสามีบอกว่าฉันจะ สมัครเป็น partner ให้คุณขายคนเดียวนี่คุณภรรยาบอกเลยนะครับผม <laughs> เขาคิดอะไรไม่รู้ครับผมเนาะถ้า พี่ๆน้องๆเพื่อนๆที่มาดูคลิปพวกเราแล้วเห็นตรงนี้ครับเนาะ มีข้อคิดได้เลยว่าหนักพอสมควรครับ <laughs> วันนี้เรามาพูดข้อเสียของข้อถูกดีมีมาตรฐานครับอันนี้เรียบร้อยยัง เรียบร้อยแล้วค่ะเราต้องเปิดอย่างนี้ไว้ค่ะนี่ ทำตามเขาครับ เราจะเปิดไว้ก่อนเพราะตัวที่เช็คเสร็จแล้ว นี่ครับผมเนาะ สินค้าที่เช็คเรียบร้อยแล้วก็ต้องมาไว้ตรงนี้ก่อน ก่อนที่พวกเราก็จะ นำสินค้า ขายของมาแล้ว ขายของมาแล้วคนหนึ่งไป ลูกค้าเข้ามาครับเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ เข้ามาแล้วก็ให้กำลังใจพวกเราครับ กับทีมงานร้านถูกดีมีมาตรฐานธีรทรการค้าครับ ช่องนี้ก็ทำเพื่อความสนุกสนานครับ และเห็นบรรยากาศกันชัดๆ ว่าพวกเราทำอะไรกันนะฮะ บรรยากาศการทำงานพวกเราเป็นยังไงกันเนาะ การขายสินค้า บางทีไม่โลกสวยครับ พูดตรงไปตรงมาครับ ไม่อวยใครครับผมเนาะ ไม่อวยใครทั้งสิ้นครับ พูดตรงๆ ครับ พวกเราทำช่องนี้ขึ้นมาไม่ใช่ว่าสนับสนุนถูกดีหรืออะไรทั้งสิ้นครับ หรือแบรนด์ไหนทั้งสิ้นครับ พวกเราทำเป็นช่องแลกเปลี่ยนเรียนรู้ครับ กับการค้าขายครับผม การขายรุ่นใหม่ครับ การค้าขายแบบใหม่ การค้าขายยุคใหม่ครับผม ไม่ได้ว่ามาอวยร้านไหนทั้งสิ้นครับเนาะ ถ้าพวกเราทำโดนใจหรือว่าร้านนี้ขายดี เราก็จะนำเสนอเหมือนกันครับ นี่ฮะ ก็เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจพวกเราครับ ทีมงานร้านถูกดีมีมาตรฐานธีรทรการค้าครับ คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ